แพะอยู่ที่คอกนี่เนาะ นี่ นอนพักผ่อนเนี่ย ชอบความสะอาดไม่ชอบ เราขึ้นไปนอน ขึ้นไปอยู่ข้างบนล่ะ นี่ก็กำลังกินอยู่ ผัก เขียวๆนี่ มีพ่อพันธุ์อยู่นะนี่พ่อพันธุ์ ในเจ้าโชคนี่กำลัง แข็งแรงเลยนี่ปีนกินเลย แพะนี่ก็นี่ก็ท้องนะสองแม่นี่เนาะ ท้องอยู่ ให้ลูกปีละ2 ตัว ก็มีพ่อพันธุ์ประจำคอก ประจำตำบลนี่แหละ หล่อประจำตำบลเนี่ย นี่ก็รุ่นเล็กลงมาเนาะรุ่นเด็ก เด็กลงมาอีก ของ น้าล็อกนี่เนาะเห็นเลี้ยงไว้ ซื้อมา พ่อพันธุ์ก็เจ้าโชคนี่ ช่วงนี้ยังเย็นๆนะปล่อย ออกกำลังกายช่วงนี้พักผ่อน เขาก็จะอยู่ อย่างนี้พักผ่อนอย่างนี้ ส่วนคอกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ทำคอกให้ เขาชอบ สะอาดชอบขึ้นไปอยู่ บน พัก ที่พัก ไม่ชอบอยู่ข้างล่างข้างล่างก็ลงมานะ ลงมาอาจจะลงมาเดินกำลังกายมั้ง นี่ก็คงก็ นี่ชอบความสะอาดแพะ ลูกปีละ2 ปีละ2 ตัวทับ ออกลูกแล้วก็ทับนี่จะ โอ้ ส่วนการตลาดการขายก็มีพ่อค้ามารับเนาะ ไปขายที่ไหนอ่ะมีพ่อค้ามารับซื้อ ถึงที่ เอาแค่นี้ก่อนเนาะคลิปเพราะว่าเขาพักผ่อนอยู่